เจอกันหลาย ๆ ครั้งมาแล้วนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ เปิดโลกทัศน์ดาราศาสตร์ให้เด็กไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหลัก ๆ ก็คือ การประกวดยุวทูตดาราศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร้อยดาวร้อยใจไทยเกาหลีนะคะ ซึ่งก็เป็นปีที่สองแล้วหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้มีความกรุณามากๆ โดยที่พาเป็นหัวหน้าทีมนะคะ พาน้องๆเด็กๆเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้ถึงหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกนะคะ ที่ประเทศจีน ซึ่งมิกกี้ก็มีโอกาสได้เดินทางไปด้วยนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนยืนยันแทนน้องๆที่ได้ไปแล้วกันว่าได้ความรู้แน่นอน แล้วก็น้องๆในปีนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปร่วมโครงการแบบนี้ไปต่างประเทศก็ต้องฟังการวันแถลงข่าววันนี้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะมีการบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ความสำเร็จในปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีการส่งผลให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ แล้วก็ขยายผลไปถึงรุ่นน้องๆ ซึ่งก็ได้เปิดตัวโครงการยุวทูตดาราศาสตร์รุ่นเยาว์หรือว่า Astro Kids นะคะ ก็อายุประมาณสัก หกถึงสิบ ขวบ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องๆมาก็ส่งน้องๆเข้าประกวดในโครงการนี้ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยถึงโครงการนี้เช่นเดียวกันอีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับยุวทูตดาราศาสตร์นะครับ เป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าเปิดโลกทัศน์ให้เยาวชนไทยเนี่ยอย่างมากมายเลย โดยเฉพาะสาขาดาราศาสตร์ ซึ่งทุกวันเนี่ยกำลังขยายตัวอย่างกว้างขวางนะครับ ซึ่งอดีตเราแทบจะไม่รู้จักอะไรกับดาราศาสตร์เลยสำหรับเยาวชนที่อยากอยากรู้จักดาราศาสตร์มากกว่านี้ มีความสนใจด้านดาราศาสตร์ อยากเห็นอะไรใหม่ๆ อยากได้แรงบันดาลใจ อยากได้เพื่อน อยากได้วัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาหาได้จากกิจกรรมนี้ ถ้าจะบอกคงบอกไม่หมดครับ ต้องอุบไว้ต้องมาหาเองครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องสกายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ได้น้องสกายมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้ด้วยนะคะ ซึ่งความสำเร็จในปีที่แล้วกับโครงการประกวดยุวทูตดาราศาสตร์ก็ทำให้ปีนี้นะคะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้พยายามที่จะหาสิ่งดึงดูดให้กับน้องๆเยาวชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มาสนใจดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้น และที่พิเศษที่สุดเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเรามีพรีเซนเตอร์โครงการ ซึ่งเป็นตัวแทนของนาริศที่จะพาให้ทุกๆคนได้ไปค้นพบกับความสวยงามและรวมไปถึงความยิ่งใหญ่ของโลกดาราศาสตร์ค่ะ ไปชม วี ที อาร์ พร้อมๆกันเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กรี๊ดได้นะคะ ไม่ได้ห้ามนะคะ
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกทุกนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอ ทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกทุกนาทีต่างมีความสำคัญที่ทำตอนนี้ ดีๆเราที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป นาทีของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนตาย
สวัสดีครับ พี่นัทศักดาทรเนี่ยนะครับ วันนี้พี่นัทเนี่ยในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์โครงการประกวด Astro Kids นะครับยุวทูตดาราศาสตร์รุ่นเยาว์ที่จัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ก็อยากจะขอมาเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับให้มาร่วมกันเผยแพร่ความรู้ด้านดาราศาสตร์ให้กับเด็กๆทั่วประเทศครับ ดาราศาสตร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ที่ง่ายๆครับ แค่เรามองขึ้นไปบนฟ้าก็สัมผัสได้แล้ว
โอ้โหหล่อมากเลยค่ะเมื่อกี้นะ ขอเสียงปรบมือให้พี่นัทศักดาทรด้วยนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์โครงการในปีนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษบ้างเดี๋ยวมิกกี้ต้องขอเรียนเชิญทั้งสามท่านขึ้นมาพูดคุยบนเวทีนิดนึงละกันนะคะ ท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญดรวีรชัยวีระเมธีกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขอเรียนเชิญค่ะ ท่านที่สองนะคะรองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรมผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน และท่านสุดท้ายค่ะคุณณัฐศักดาทรหรือพี่นัทซึ่งเป็นแชมป์แห่งบ้าน เอ เอฟ สี่ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะคำถามแรกเลยมิกกี้ขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนนะคะเพราะว่าจำได้ว่าหนึ่งนโยบายที่ท่านได้เคยมอบให้กับประชาชนตอนที่เข้ารับตำแหน่งบอกว่า จะนำเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยไปถึงเด็กๆแล้วก็โครงการยุวทูตดาราศาสตร์ร้อยดาวร้อยใจไทยจีนจึงเกิดขึ้นตามนโยบายของท่านเพราะฉะนั้นอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าแนวคิดและนโยบายของท่านในการดำเนินโครงการนี้คืออะไรคะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวันแรกที่ผมมารับตำแหน่งเนี่ยผมได้ ให้นโยบายที่สำคัญไว้ข้อหนึ่งก็คือการที่จะนำวิทยาศาสตร์เนี่ยลงไปถึงให้เด็กและเยาวชนให้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้
ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือว่าจะทำยังไงให้เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียนได้สนุกนะครับทำยังไงให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่สิ่งที่ผมพูดต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำไม่ได้เลยถ้าผมไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารในกระทรวงนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมก็ได้มีการปรึกษาหารือกับทางท่านผอ.สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับท่านอาจารย์บุญรักษาเราก็มีการปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะทำกิจกรรมยังไงกันดีที่จะ
ค่ะ
ทำให้ดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสังคมนะครับปีที่แล้วก็จึงได้เกิดโครงการที่เราเรียกกันว่ายุทธยุวทูตดาราศาสตร์ซึ่งจัดการดำเนินงานเป็นปีแรกนะครับแล้วเราก็มีการตั้งใจกันว่าถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะขยายโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยในปีต่อไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่เราทำก็ผมคิดว่าคงพูดได้เต็มปากเต็มคำพอสมควรว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จณระดับหนึ่งนะครับเราได้มีการจัดการประกวดยุวทูตดาราศาสตร์แล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พา
ใช่
น้องสกายที่ตะกี้เห็นเห็นแล้วเนี่ยนะน้องมิกกี้ก็ไปด้วย
และคุณแม่ของมิกกี้ก็ไปด้วย
อ๋อวันนี้คุณแม่มาด้วยป่ะครับ
<laughs> ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มา ก็ก็ก็ได้มีการนำขอใช้คำว่าเยาวชนกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับไปศึกษาดูงานที่ดาราศาสตร์ที่ทางประเทศจีน อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับแนวความคิดในการจัดทำโครงการพอมาถึงปีนี้เนี่ยนะครับเราก็มีการมาประเมินผลงานมีการมาประเมินแนวความคิดสิ่งที่เราทำไปปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็น่าจะทำต่อเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราก็ทำขอบเขตให้มันกว้างขวางขึ้นให้มันใหญ่โตขึ้นเนี่ยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราจะจัด เรื่องของยุวทูตดาราศาสตร์ในกลุ่มของ มัธยม
ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยเราก็มีการแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือมีทั้งมัธยมด้วยแล้วก็มีทั้งประถมด้วยถูกต้องครับแล้วก็ในส่วนในเรื่องของการศึกษาดูงานเนี่ยเราก็คิดว่าปีที่แล้วที่เราไปที่เมืองจีนแล้วเนี่ยนะครับปีนี้เราคิดว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดมีความร่วมมือทางด้านดาราศาสตร์กับเรานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถือว่ามีความก้าวหน้าทางด้านดาราศาสตร์ในระดับโลกนะครับเราก็คิดว่าเราก็จะจัดกิจกรรมของเราปีนี้เนี่ยในประเทศเกาหลี
ก็รุ่นเด็ก ค่ะ
นี่ขอพูดต่อไปนิดนึงเนี่ยนะครับสำหรับในปีต่อๆไปเนี่ยผมก็ได้มีการปรึกษากับอาจารย์บุญรักษาเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราทำโครงการเนี้ยผมคิดว่ามันมันไปถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จพอสมควรนะแล้วก็เป็นที่แพร่หลายแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะจัดทำให้กิจกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องทุกปีนะครับส่วนในปีหน้าๆเนี่ยเราก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนโครงการให้มันมีความเหมาะสมนะครับให้มีให้มันมีความดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ คืออยากจะให้ท่านรัฐมนตรีฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาประกวดในปีนี้นิดนึงแล้วกันค่ะ
ผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนทั้งในกลุ่มประถมศึกษาก็ดีในกลุ่มของมัธยมศึกษาก็ดีเนี่ยน้องๆที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยจะได้รับความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะครับซึ่งมันเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์บุญรักษาแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับรวมถึงว่าจะได้สัมผัสแตะต้องกับของจริงนะครับเป็นประสบการณ์จริงๆเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างมากแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้
เห็นของจริงค่ะ
ก็เป็นเพียงแค่ ประโยชน์ณระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องๆที่สนใจที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะได้อีกกลุ่มหนึ่งที่จะได้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของเพื่อนๆที่มีความสนใจในเรื่องของดาราศาสตร์เหมือนกันผมคิดว่าเครือข่ายที่เราเรียกว่า network ตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของประถมศึกษาแล้วก็มัธยมเนี่ยให้เข้ามา ร่วมประกวดร่วมแข่งขันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะชนะ คัดเลือกตัวแทนนะครับส่วนคนที่ชนะเลิศเนี่ยนะครับคนที่ได้เป็นตัวยุวทูตเนี่ยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่จะได้ประโยชน์ที่สำคัญมากๆเลยอันหนึ่งนะครับก็คือว่าน้องๆก็จะได้ใช้องค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยนะครับทำประโยชน์ให้กับสังคมซึ่งมันจะมีกิจกรรมที่จะต่อเนื่องกันไปว่าคนที่รับการคัดเลือกให้เป็นยุวทูตเนี่ยจะต้องไปทำอะไรบ้างซึ่งตรงนี้
กิจกรรมอะไรต่อบ้าง
ถูกต้องครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการสร้างจิตสำนึกสาธารณะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคมด้วยนะครับโดยรวมครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะท่านรัฐมนตรี